เพื่อเพื่อนวัยทำงาน EP 1 การเกษียณอายุ ค่าชดเชยกรณีเกษียณอายุ การจ้างงานหลังเกษียณอายุ ข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่ 6 พ.ศ. 2560 เรื่องการเกษียณอายุตามมาตรา 118/1 มีผลบังคับใช้ต่อนายจ้างและลูกจ้างซึ่งอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน โดยกลุ่มคนที่ไม่อยู่ภายใต้ข้อกฎหมายนี้ตาม มาตรา 4 พระราชบัญญัตินี้มิให้ใช้บังคับแก่ (1) ราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค และราชการส่วนท้องถิ่น (2) รัฐวิสาหกิจ ตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ข้อกฎหมายเรื่องการเกษียณอายุนี้จะไม่เกี่ยวกับหน่วยงานที่กล่าวไว้ในข้างต้น การเกษียณอายุตามมาตรา 118/1 การเกษียณอายุตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน หรือตามที่นายจ้างกำหนดไว้ ให้ถือว่าเป็นการเลิกจ้างตามมาตรา 118 วรรคสอง ในกรณีที่มิได้มีการตกลงหรือกำหนดการเกษียณอายุไว้ หรือมีการตกลงหรือกำหนดการเกษียณอายุไว้เกินกว่า 60 ปี ให้ลูกจ้างที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิแสดงเจตนาเกษียณอายุได้ โดยให้แสดงเจตนาต่อนายจ้าง และให้มีผลเมื่อครบ 30 วัน นับแต่วันแสดงเจตนา และให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างที่เกษียณอายุนั้นตามมาตรา 118 วรรคหนึ่ง การเกษียณอายุถือเป็นการเลิกจ้างตามมาตรา 118 วรรคสอง เรามาดูในส่วนของมาตรา 118 วรรคสองนะคะ การเลิกจ้างตามมาตรานี้หมายความว่า การกระทำใดที่นายจ้างไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อไป และไม่จ่ายค่าจ้างให้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุสิ้นสุดสัญญาจ้างหรือเหตุอื่นใด และหมายความรวมถึงกรณีที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงานและไม่ได้รับค่าจ้าง เพราะเหตุที่นายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไป การเกษียณอายุจึงถือเป็นการกระทำใดที่นายจ้างไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อไป โดยไม่จ่ายค่าจ้างให้ เนื่องจากการเกษียณอายุเป็นการเลิกจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ดังนั้นเพื่อให้เกิดความชัดเจน และให้การใช้กฎหมายเป็นไปในแนวทางเดียวกัน ประกอบกับสถานประกอบกิจการหรือนายจ้างบางราย โดยเฉพาะสถานประกอบกิจการขนาดเล็ก ก็มิได้กำหนดการเกษียณอายุไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน จึงทำให้ลูกจ้างในสถานประกอบการนั้นต้องทำงานไปจนสภาพร่างกายไม่สามารถทำงานต่อไปได้ ทำให้ต้องลาออกเอง และทำให้ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ขณะที่สถานประกอบกิจการที่มีการกำหนดการเกษียณอายุไว้ จะได้รับค่าชดเชยเมื่อเกษียณอายุ การกำหนดอายุเกษียณไว้ในกฎหมาย นอกจากจะทำให้ลูกจ้างเกิดความสะดวกในการใช้กฎหมาย สามารถเข้าใจกฎหมายได้ง่ายขึ้น ยังก่อให้เกิดความเป็นธรรมกับลูกจ้างทุกคนทุกประเภทกิจการ การที่กฎหมายกำหนดให้การเกษียณอายุให้ถือเป็นการเลิกจ้าง ทำให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ซึ่งถือเป็นมาตรการคุ้มครองลูกจ้าง ในรูปแบบของการให้ความช่วยเหลือทางการเงิน ซึ่งจ่ายโดยนายจ้างให้แก่ลูกจ้างที่ต้องออกจากงาน อัตราการจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย กรณีเกษียณอายุ ให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างที่เกษียณอายุนั้นตามมาตรา 118 วรรค 1 เรามาดูข้อกฎหมายในมาตรา 118 วรรค 1 เรื่องค่าชดเชยนะคะ มาตรา 118 ให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งเลิกจ้างดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบ 120 วัน แต่ไม่ครบ 1 ปี ให้จ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 30 วัน วงเล็บ 2 ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบ 1 ปี แต่ไม่ครบ 3 ปี ให้จ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 90 วัน วงเล็บ 3 ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบ 3 ปี แต่ไม่ครบ 6 ปี ให้จ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 180 วัน วงเล็บ 4 ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบ 6 ปี แต่ไม่ครบ 10 ปี ให้จ่ายไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างสุดท้าย 240 วัน วงเล็บ 5 ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบ 10 ปี แต่ไม่ครบ 20 ปี ให้จ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 300 วัน วงเล็บ 6 ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบ 20 ปีขึ้นไป ให้จ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 400 วัน บทลงโทษกรณีนายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติ มาตรา 144 ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน นายจ้างผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติดังต่อไปนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานจะไม่มีผลบังคับใช้ต่อข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ ซึ่งในส่วนของข้าราชการและรัฐวิสาหกิจนั้นจะมีตัวกฎหมายซึ่งกำหนดแตกต่างกันออกไป ประเทศไทยใช้อายุ 60 ปี เป็นอายุเกษียณจากการทำงานในระบบราชการ กฎหมายที่มีการระบุอายุเกษียณคือ พระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ โดยในมาตรา 19 ได้กำหนดว่า ข้าราชการซึ่งมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้ว เป็นอันพ้นจากราชการเมื่อสิ้นปีงบประมาณที่ข้าราชการผู้นั้นมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ยกเว้นสำหรับบางตำแหน่งที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะ เช่น ตำแหน่งตุลาการ ได้กำหนดอายุเกษียณที่ 65 ปี อายุ 60 ปี จึงเป็นเกณฑ์เกษียณอายุของประเทศไทย ที่ใช้สำหรับการทำงานในภาคราชการ รวมถึงนำมาใช้เพื่อกำหนดให้ลูกจ้างที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิแสดงเจตนาเกษียณอายุตามมาตรา 118/1 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่ 6 พ.ศ. 2560 การเกษียณอายุตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน หรือตามที่นายจ้างกำหนดไว้ ให้ถือเป็นการเลิกจ้างตามมาตรา 118/1 ยกตัวอย่างเช่น ถ้านายจ้างกำหนดอายุเกษียณลูกจ้างไว้ที่ 55 ปี ก็ถือเป็นอายุเกษียณที่นายจ้างกำหนดไว้ แต่ถ้านายจ้างไม่ได้กำหนดอายุเกษียณไว้ ถ้าลูกจ้างอายุครบ 60 ปี ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะแสดงเจตนารมณ์ในการขอเกษียณอายุ โดยบอกกล่าวล่วงหน้าต่อนายจ้างเป็นเวลา 30 วัน เมื่อครบเวลา 30 วันที่บอกกล่าวนั้นแล้ว นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างในกรณีเกษียณอายุ การเกษียณอายุตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน หรือตามที่นายจ้างกำหนดตามมาตรา 118/1 จะกำหนดในสัญญาจ้าง หรือในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ก็ได้ กรณีที่นายจ้างกำหนดการเกษียณอายุไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้าง และหากนายจ้างไม่มีข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่เกิดจากการยื่นข้อเรียกร้องของฝ่ายลูกจ้าง ให้ถือว่าข้อบังคับดังกล่าวเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ ซึ่งมีผลผูกพันนายจ้างลูกจ้าง ให้ถือการเกษียณอายุตามข้อบังคับนั้น โดยนายจ้างอาจกำหนดการเกษียณอายุลูกจ้างตามปีปฏิทินหรือปีงบประมาณของนายจ้างก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านายจ้างมีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานเรื่องอายุเกษียณไว้ที่ 55 ปี เมื่อลูกจ้างอายุครบ 55 ปี ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเกษียณ ตามข้อบังคับของบริษัทนั้น การจ่ายก็ขึ้นอยู่กับข้อบังคับของบริษัทว่าจะจ่ายตามปีปฏิทินหรือปีงบประมาณของนายจ้างก็ได้ เนื่องจากการกำหนดการเกษียณอายุดังกล่าวไม่ขัดต่อกฎหมายว่าด้วยความคุ้มครองแรงงาน กรณีเช่นนี้ถือว่านายจ้างได้กำหนดการเกษียณอายุไว้ตามมาตรา 118/1 แล้ว ในส่วนนี้สามารถแยกเป็นประเด็นได้ 2 ประเด็นดังนี้นะคะ กรณีที่ 1 นายจ้างกำหนดอายุเกษียณของลูกจ้างไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานที่อายุ 55 ปี นั่นหมายความว่านายจ้างได้กำหนดอายุเกษียณของลูกจ้างไว้แล้วที่ 55 ปี เมื่อลูกจ้างอายุครบ 55 ปี นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชยเลิกจ้างกรณีเกษียณอายุ โดยที่จะจ่ายในวันที่ลูกจ้างอายุครบ 55 ปี หรือจ่ายเมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณ ตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่กำหนดไว้ก็ทำได้ กรณีที่ 2 หากนายจ้างกำหนดอายุเกษียณของลูกจ้างไว้ที่ 60 ปี โดยนายจ้างอาจกำหนดการเกษียณอายุลูกจ้างตามปีปฏิทินหรือปีงบประมาณของนายจ้างก็ได้ ซึ่งกรณีนี้แม้ลูกจ้างจะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ก่อนถึงวันสิ้นปีปฏิทินหรือปีงบประมาณที่กำหนดไว้ ลูกจ้างก็ไม่อาจใช้สิทธิเกษียณอายุตามมาตรา 118/1 วรรค 2 ได้ เพราะไม่ใช่กรณีที่นายจ้างมิได้กำหนดการเกษียณอายุ หรือกำหนดการเกษียณอายุไว้เกินกว่า 60 ปี กล่าวโดยสรุปก็คือ หากนายจ้างมีระเบียบข้อบังคับในการทำงานที่กำหนดอายุเกษียณของลูกจ้างไว้ เช่น 55 ปี หรือ 60 ปี ลูกจ้างจะต้องศึกษาระเบียบข้อบังคับนั้นให้ชัดเจนว่าเป็นการเกษียณอายุ ณ วันเกิดของลูกจ้าง หรือว่าเป็นการเกษียณอายุ ณ วันจบปีงบประมาณของนายจ้าง ซึ่งรายละเอียดในส่วนนี้นายจ้างแต่ละรายจะมีข้อบังคับที่ไม่เหมือนกัน ลูกจ้างควรศึกษาและสอบถามนายจ้าง เพื่อใช้สิทธิ์ในการเกษียณอายุได้อย่างถูกต้อง ส่วนการเกษียณอายุจะกำหนดไว้ที่อายุเท่าไหร่ ควรพิจารณาจากองค์ประกอบหลายด้าน อย่างเช่น ประเภทกิจการ ประเภทของงาน หรือความเชี่ยวชาญ อย่างไรก็ตาม นายจ้างจะไปกำหนดเกษียณอายุให้แตกต่างกันระหว่างลูกจ้างชายและลูกจ้างหญิงไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องของเพศนะคะ เพราะขัดต่อมาตรา 15 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน แต่นายจ้างสามารถกำหนดตามลักษณะงาน สภาพการทำงาน หรือตำแหน่งของงานที่แตกต่างกันได้ อย่างเช่น กำหนดให้ลูกจ้างที่ทำงานในส่วนของโรงงานผลิตในส่วนของฝ่ายโรงงาน มีอายุเกษียณที่ 55 ปี และกำหนดให้ลูกจ้างที่ทำงานภายในสำนักงาน หรือฝ่ายบริหารมีอายุเกษียณที่ 60 ปี สามารถทำได้ เพราะเป็นเรื่องของลักษณะงานและสภาพการทำงาน ไม่ได้เป็นการกำหนดอายุเกษียณให้แตกต่างกันระหว่างลูกจ้างชายและลูกจ้างหญิง และเมื่อมีการเกษียณอายุและนายจ้างจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายแล้ว นายจ้างกับลูกจ้างจะตกลงจ้างงานกันใหม่ได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้สภาพการจ้างเดิม หมายถึงเป็นการจ้างงานภายหลังจากเกษียณอายุ และลูกจ้างคนนั้นก็ได้รับค่าชดเชยกรณีเกษียณอายุไปแล้ว กรณีที่นายจ้างลูกจ้างไม่มีการกำหนดการเกษียณอายุ หรือกำหนดการเกษียณอายุไว้เกิน 60 ปี จะก่อให้เกิดผลตามกฎหมายในมาตรา 118/1 วรรค 2 กล่าวคือ ให้ลูกจ้างที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิแสดงเจตนาเกษียณอายุได้ โดยอาจใช้สิทธิเมื่ออายุครบ 60 ปี หรือเกิน 60 ปีก็ได้ แล้วแต่ลูกจ้างจะใช้สิทธิ การใช้สิทธิของลูกจ้างแสดงเจตนาเกษียณอายุเมื่ออายุครบ 60 ปี หรือเกิน 60 ปี เป็นการให้สิทธิลูกจ้างเป็นผู้พิจารณาเอง โดยลูกจ้างต้องแสดงเจตนาเกษียณอายุต่อนายจ้าง และให้มีผลเมื่อครบ 30 วัน นับแต่วันแสดงเจตนา มีเจตนาเป็นการบอกกล่าวให้กับนายจ้างทราบล่วงหน้า เพื่อให้นายจ้างได้วางแผนด้านการบริหารงานบุคคล และให้ลูกจ้างเตรียมส่งมอบงาน ทรัพย์สินแก่นายจ้าง ก่อนสัญญาจ้างจะสิ้นสุดลง ในการแสดงเจตนา ลูกจ้างอาจแสดงเจตนาให้นายจ้างทราบด้วยวาจา หรือเป็นลายลักษณ์อักษรผ่านทางไปรษณีย์ โทรศัพท์ โทรสาร สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือสื่อประเภทอื่นก็ได้ และภายหลังลูกจ้างแสดงเจตนาเกษียณอายุแล้ว นิติสัมพันธ์ความเป็นนายจ้างลูกจ้างยังไม่สิ้นสุด จนกว่าจะครบ 30 วัน นับแต่วันที่ลูกจ้างแสดงเจตนา ดังนั้น ลูกจ้างยังคงมีหน้าที่ต้องทำงานตามสัญญาจ้าง และปฏิบัติตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ระเบียบ หรือคำสั่งของนายจ้าง หากลูกจ้างไม่มาทำงาน ฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ระเบียบ หรือคำสั่งของนายจ้าง อาจถูกนายจ้างลงโทษ หรือเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้ ขณะเดียวกัน เมื่อลูกจ้างแสดงเจตนาเกษียณอายุแล้ว นายจ้างต้องให้ลูกจ้างทำงานต่อไปจนกว่าจะครบ 30 วัน ซึ่งเป็นวันที่ลูกจ้างเกษียณอายุ อย่างไรก็ตาม หากนายจ้างสละซึ่งเงื่อนเวลาที่เป็นประโยชน์แก่ตน และให้ลูกจ้างเกษียณอายุทันทีหรือก่อนครบ 30 วัน โดยนายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ตั้งแต่วันที่ลูกจ้างแสดงเจตนาขอเกษียณอายุ จนถึงวันทำงานต่อไปครบ 30 วัน ซึ่งเป็นวันที่ลูกจ้างเกษียณอายุตามผลของกฎหมาย โดยค่าชดเชยนี้ไม่รวมกับค่าชดเชยตามอายุงานของมาตรา 118 วรรคหนึ่ง ในกรณีที่นายจ้างกำหนดหรือตกลงจ่ายอัตราค่าชดเชยไว้สูงกว่าค่าชดเชยตามมาตรา 118 ซึ่งเป็นคุณและผลดีแก่ลูกจ้างยิ่งกว่าที่กฎหมายกำหนด ย่อมใช้บังคับได้และมีผลผูกพันนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยตามอัตราที่นายจ้างกำหนดหรือตกลงไว้ ยกตัวอย่างเช่นบางบริษัทอาจจะมีสวัสดิการที่จ่ายค่าชดเชยกรณีเกษียณอายุมากกว่ากฎหมายกำหนด อย่างเช่นอาจจะมีค่าบำเหน็จพิเศษให้อีก 2 เดือนค่าจ้าง ก็จะถือว่าในส่วนนี้เป็นผลผูกพันต่อนายจ้าง จ่ายให้กับลูกจ้างตามที่กำหนดหรือตกลงกันไว้ กรณีการจ้างงานหลังเกษียณอายุ คำว่าหลังเกษียณอายุในที่นี้หมายความว่า เมื่อนายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างที่เกษียณอายุครบ 60 ปีแล้ว คือในที่นี้บางบริษัทอาจจะจ่ายเกษียณอายุเมื่อลูกจ้างอายุครบ 60 ปี หรือบางบริษัทมีข้อบังคับในการทำงานที่จ่ายเกษียณอายุที่อายุ 55 ปี ก็ได้นะคะ หากนายจ้าง ลูกจ้างทำสัญญาจ้างกันใหม่ ต่อมาลูกจ้างไม่ประสงค์ที่จะทำงานกับนายจ้างอีกต่อไป ลูกจ้างจะใช้สิทธิ์แสดงเจตนาเกษียณอายุกับนายจ้างอีกไม่ได้ เนื่องจากลูกจ้างได้ใช้สิทธิ์ดังกล่าวกับนายจ้างไปแล้ว การใช้สิทธิ์เกษียณอายุของลูกจ้างตามมาตรา 118/1 ลูกจ้างจึงมีสิทธิ์ได้เพียงครั้งเดียว ดังนั้นการที่ลูกจ้างไม่ประสงค์จะทำงานกับนายจ้างอีกต่อไป ภายหลังจากใช้สิทธิ์เกษียณอายุไปแล้ว จึงมิใช่เป็นการแสดงเจตนาเกษียณอายุอันจะถือเป็นการเลิกจ้าง หากแต่เป็นการแสดงเจตนาบอกเลิกสัญญาจ้างของลูกจ้าง หรือขอลาออกจากงานของลูกจ้างเอง ซึ่งหากลูกจ้างแสดงเจตนาขอลาออก สัญญาจ้างย่อมสิ้นสุดลง โดยเป็นการลาออกของลูกจ้าง ลูกจ้างจะไม่ได้รับค่าชดเชย แต่หากเป็นกรณีนายจ้างบอกเลิกสัญญาจ้างกับลูกจ้าง นายจ้างย่อมมีหน้าที่ในการจ่ายค่าชดเชยและค่าบอกกล่าวล่วงหน้าตามมาตรา 17 วรรค 2 และมาตรา 118 ทั้งนี้การนับอายุงานเป็นการนับอายุงานกับสัญญาจ้างใหม่ ซึ่งนายจ้างได้จ้างงานลูกจ้างหลังที่ได้จ่ายค่าชดเชยกรณีเกษียณอายุไปแล้ว ตัวอย่างที่ 1 กรณีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของบริษัท A กำหนดให้ลูกจ้างเกษียณอายุที่ 55 ปีบริบูรณ์ เกษียณอายุโดยบริษัทจะแจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้าก่อนเกษียณอายุไม่น้อยกว่า 90 วัน เมื่อลูกจ้างอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ แม้บริษัท A จำกัด จะมิได้แจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้า หรือแจ้งให้ลูกจ้างทราบน้อยกว่า 90 วัน ก็ถือว่าลูกจ้างพ้นสภาพการเป็นลูกจ้างของบริษัท A ด้วยเหตุเกษียณอายุตามที่นายจ้างกำหนดตามมาตรา 118/1 วรรค 1 หมายความว่าการเกษียณอายุที่บริษัทกำหนดอายุเกษียณไว้แล้ว นายจ้างมิจำเป็นต้องบอกกล่าวล่วงหน้า ตัวอย่างที่ 2 กรณีที่นายจ้างกำหนดให้ลูกจ้างเกษียณอายุที่ 55 ปีบริบูรณ์ ถ้าหากลูกจ้างอายุครบ 55 ปีแล้ว และนายจ้างยังมิได้ดำเนินการให้ลูกจ้างออกจากงานด้วยเหตุแห่งเกษียณอายุ ลูกจ้างยังคงทำงานกับนายจ้างจนอายุ 57 ปี ต่อมาลูกจ้างไม่ประสงค์จะทำงานกับนายจ้างอีกต่อไป ขอใช้สิทธิเกษียณอายุ เมื่อนายจ้างให้ลูกจ้างออกจากงาน ย่อมถือเป็นการพ้นสภาพการเป็นลูกจ้างเนื่องจากเกษียณอายุ กรณีนี้มิใช่การลาออกจากงาน แต่เป็นกรณีนายจ้างมอบสิทธิเกษียณอายุตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานให้กับลูกจ้าง และลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าชดเชย กรณีนี้หมายความว่าเมื่อถึงอายุเกษียณแล้ว นายจ้างยังไม่ได้เลิกจ้าง และลูกจ้างมีความประสงค์ที่จะทำงานต่อไป จนทำงานมาได้อีก 2 ปีจนถึงอายุ 57 ปี ลูกจ้างเกิดมีความประสงค์ที่จะขอใช้สิทธิเกษียณอายุ ลูกจ้างย่อมสามารถทำได้ โดยขอใช้สิทธิเกษียณอายุกับนายจ้าง และนายจ้างมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้าง จากตัวอย่างที่ 1 และตัวอย่างที่ 2 นะคะ เป็นการที่นายจ้างมีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานเรื่องอายุเกษียณไว้ที่ 55 ปี คือก่อน 60 ปี ต่อมาตัวอย่างที่ 3 ข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้างกำหนดให้ลูกจ้างที่มีอายุครบ 65 ปีบริบูรณ์ เกษียณอายุ ซึ่งเป็นกรณีกำหนดการเกษียณอายุไว้เกิน 60 ปี เมื่อลูกจ้างทำงานกับนายจ้างติดต่อกันมาจนถึงอายุครบ 60 ปี หากลูกจ้างไม่ประสงค์จะทำงานกับนายจ้างต่อไป ลูกจ้างสามารถใช้สิทธิ์แสดงเจตนาเกษียณอายุต่อนายจ้างได้ และให้มีผลเมื่อครบ 30 วัน นับแต่วันที่ลูกจ้างแสดงเจตนา และนายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างตามมาตรา 118/1 วรรค 2 โดยลูกจ้างไม่ต้องอยู่ทำงานต่อไปจนอายุครบ 65 ปี ในตัวอย่างที่ 3 นี้ กฎหมายให้สิทธิลูกจ้าง สามารถแสดงเจตนาการเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปี แม้นายจ้างจะกำหนดอายุเกษียณไว้ที่ 65 ปีก็ตาม ตัวอย่างที่ 4 นายจ้างไม่ได้ตกลงหรือกำหนดอายุเกษียณไว้ เมื่อลูกจ้างอายุครบ 60 ปี และไม่ประสงค์จะทำงานกับนายจ้างต่อไป ลูกจ้างสามารถใช้สิทธิแสดงเจตนาเกษียณอายุต่อนายจ้างได้ และให้มีผลครบ 30 วัน นับแต่วันที่ลูกจ้างแสดงเจตนา โดยนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ตามมาตรา 118/1 วรรค 2 เช่น ลูกจ้างแสดงเจตนาเกษียณอายุ โดยยื่นเป็นหนังสือต่อนายจ้าง เมื่อเวลา 8:30 น.ซึ่งเป็นเวลาเริ่มต้นทำงานของสถานประกอบกิจการในวันที่ 1 มกราคม การเกษียณอายุมีผลเมื่อครบ 30 วัน นับแต่วันที่ลูกจ้างแสดงเจตนา เพราะฉะนั้นในวันที่ 30 มกราคม นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างในวันดังกล่าว ตัวอย่างที่ 5 นายจ้างไม่ได้ตกลงหรือกำหนดการเกษียณอายุไว้ ต่อมาลูกจ้างอายุครบ 60 ปี และไม่ประสงค์จะทำงานกับนายจ้างต่อไป ลูกจ้างใช้สิทธิแสดงเจตนาเกษียณอายุ และนายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างแล้ว อันนี้คือจบไปแล้วนะคะ ต่อมานายจ้าง ลูกจ้างทำสัญญาจ้างใหม่ ลูกจ้างทำงานกับนายจ้างจนอายุ 62 ปี และไม่ประสงค์จะทำงานกับนายจ้างอีกต่อไป จึงขอเกษียณอายุหรือลาออกจากงาน การที่ลูกจ้างไม่ประสงค์จะทำงานกับนายจ้างอีกต่อไป ภายหลังจากใช้สิทธิเกษียณอายุไปแล้ว ในกรณีนี้เป็นการแสดงเจตนาบอกเลิกสัญญาจ้างของลูกจ้าง หรือการขอลาออกจากงานของลูกจ้างเอง ในกรณีนี้นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย เพราะว่าลูกจ้างขอลาออกจากงานเอง ตัวอย่างที่ 6 นายก อายุ 61 ปี ไปทำงานเป็นลูกจ้างให้กับนายข เจ้าของร้านซ่อมรถยนต์ ซึ่งนายจ้างไม่มีกำหนดเรื่องการเกษียณอายุไว้ นายก ทำงานได้ 6 เดือน ไม่ประสงค์จะทำงานกับนายจ้างอีกต่อไป นายก สามารถใช้สิทธิแสดงเจตนาเกษียณอายุเพื่อขอรับค่าชดเชยจากนายจ้างตามมาตรา 118/1 วรรค 2 ได้ ในกรณีที่ลูกจ้างเกษียณอายุตามมาตรา 118/1 แล้ว นายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย หากลูกจ้างประสงค์จะยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน เพื่อให้พนักงานตรวจแรงงานสอบสวนและมีคำสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชย หรือลูกจ้างอาจยื่นฟ้องนายจ้างต่อศาลแรงงานที่มีเขตอำนาจ ขอให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 15 ต่อปี ก็สามารถทำได้ แต่ลูกจ้างต้องเลือกใช้สิทธิทางใดทางหนึ่ง ลูกจ้างจะเลือกใช้สิทธิยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน และยื่นฟ้องนายจ้างต่อศาลแรงงานเรียกเงินชดเชยไปพร้อมกันไม่ได้ การเกษียณอายุก่อให้เกิดสิทธิได้รับค่าชดเชย กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ย่อมเป็นการไม่ปฏิบัติตามมาตรา 118/1 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา 144 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน